มีรถกระบะสีน้ำเงินเนาะ รถกระบะ สีน้ำเงินค่ะ
เยอะแท้ตำรวจ
มีร่วมรวดเนี่ย
เขาเขาตัดนี้ว่า จะตัด ตัดขวดอะไรผมก็ไปขุดมา ผมก็ หาขวด
ตอนนั้นตอนแรกที่จะมาลงมาฆ่าตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกัน เราคุยอะไรกันอยู่
อยู่ข้างล่างเพิ่งมาถึง
เรามาถึงพอดี
ผมมาถึงเพิ่ง
แล้วไอ้คนที่ตายอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
เลือด
ตอนนี้ แล้วมาถึงเราพูดอะไร เรามาถึงตรงไหน ฮะ ก็ไม่เป็นไรเขาเขาก็ต้องตัดออกเรื่องอยู่แล้วคือเรามาถึงเราขี่รถอะไรมา
ก็มากับแฟนกับรถ
พี่อัพมาสองไปสองคน มาถึงไหนมาถึงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาถ่ายช็อตช็อตแรกคือเขาเขาเข้ามาเอาถือ ถือมาอยู่นี่ เรายืนอยู่นี่ ผู้ตายยืนอยู่ใคร
ตรงเก้าอี้
ไหน
เก้าอี้
ตรงนู้นเอาผู้ตายยืน ยืนยังไงยืนหันหน้าหาเรา
หันหน้ามาของผม ผมก็ขยับมา
ขยับถึงนี่ไอ้นู่นมาไหม
เบาเขาก็ขยับมา
ขยับมาขยับมาเอาขยับมาถึงนี่ภาพภาพที่สามถึงนี่เสร็จแล้วปุ๊บเป็นไงต่อ
ผมก็มาหา
ฮะ อะไรมาทำไม มาทำต่อ
หยุด หยุดผมก็ เขี่ยมีดไป เขี่ยมีดออกไปหน่อยนึง
อืม
แล้วเขาก็มือเท้าโต๊ะ
อืม
ครับมือเท้าโต๊ะแล้วผม
เฮ้ยมันต้องเอาฆ่าจริงเลย
กว้าง
เออ
แล้วเราไงต่อ
อืม
ทีนี้ผมก็
ที่หนีไปน่ะมันยังไง
อ๋อคือตอนนี้คือ
เออ
ผมก็ไปเอาของข้างบนเนี่ยผมก็ไป เอาไอ้ก้อนหินอะไรไปเอา ที่นั่น
อืม
เพราะว่า มีพวกเอกสารเอาลงมาก็แฟนผม ไปอยู่ข้างล่างเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็โทรโทรแจ้ง แจ้งอันนี้
แจ้งตำรวจมา
ครับผม
เสร็จแล้วเราทำไงต่อที่เนี่ยเขาแจ้งอยู่ตอนนั้นเราไปไหน
ก็ผมก็ยืนเดินไปวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ยผมก็ไปไม่ถูกอ่ะ
ไปเลย
คือตอนนี้ผมก็ยังสับสนว่าผมเอามีดไปไหน
ไม่เป็นไรเราไปเราค่อยๆคุยคุยไป
อันนี้แหละที่ ของกลาง
เสือกคือยังมัดเอาไว้ความ
อืมได้ อืม
ก็ตอนนี้ขอให้ลุงไปสู่สุคตินะ ให้ลุงไปอยู่สู่ภูมิภพภูมิที่ดีเด้อ
ครับ